วันนี้แม่มุ้ยอยู่ที่ร้านอาหารนะคะหลังจากดูหนังเสร็จก็เลยมาครัว ลุงหมึกป้าหลอดนะคะตอนนี้ก็อาหารเริ่มจะแบบไปแล้วเยอะเหมือนกันนะคะนี่นะคะอันนี้เป็นกุ้งนะคะ หมึกนี้ย่างเตรียมไว้แล้วอันนี้ ป้ากำลัง ย่างหอย อันนี้เป็นหอยหวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร้านนี้อยู่ชายทะเลนะคะถ้าเพื่อนๆที่มาเที่ยวประจวบก็สามารถวิ่งมาตรงเส้นชายทะเลได้เลยนะคะจะเป็นร้านอาหารที่รองรับนักท่องเที่ยวนะคะอาหารก็ราคาบ้านๆค่ะไม่แพงมากนะคะนี่เป็นโต๊ะแบบบ้านๆเลยนะคะนี่ป้าเฟิร์สอยู่นี่นะคะ โอเคค่ะ เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะคะ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันค่ะแม่ก็เดี๋ยวแม่จะสั่งกรรเชียงปูแล้วก็ผัดหอยตลับ นะคะเดี๋ยวดูป๊าป๊า นี่ไข่ปลานี้นะคะ ไข่ปลานี้จะอร่อยมากนะคะถ้าเอามาแกงส้มยอดมะพร้าวนะคะอันนี้กุ้งแบบนี้โลเท่าไหร่คะ
โลละ 1,900
โลละพันเดี๋ยวแม่ขอหยิบมาให้ดูนี่นะคะ อันนี้ตัวนี้โต๊ะถาดนี้โลละพันนะคะ ถาดนี้โลละ500 บาทนะเอา900 บาทขอโทษทีค่ะ900 บาทค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไป กันเลยนะคะเดี๋ยวแม่จะพาไปชิมอาหารไว้เลยค่ะ นี่ปลามาแล้วตอนนี้เลือกลอตเตอรี่ <laughs> โอเคค่ะ อ้าวหอยนางรม น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะน้ำพริกเผาแล้วก็ หอมเจียวผักกระถิน กระเฉดแม่พูดผิดตอนนี้น้องคินกินอะไรครับ กินปลานะครับนั่งดีๆลูกนั่งดีๆโอเคเดี๋ยวคุณแม่จับโต๊ะน้องคินก่อน โอเคค่ะ แม่สั่งเป็นกระพงทอดน้ำปลาให้คุณกับกินนะคะแล้วก็ นี่โอเคทีนี้ เด็กๆจะกินกับข้าวได้ไม่มากค่ะส่วนมาก กินของอ่อนๆได้ทีนี้ก็จะตามแม่มุ้ยแล้ว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะวันนี้เรามาที่ชายทะเลกันนะคะวันนี้อาหารก็เริ่มลงโต๊ะแล้วนะคะแม่ก็จะมีเมนูมานำเสนอ <laughs> หอยนางรมที่ใครๆก็เรียกน้องให้แม่มุ้ยถามมีหลายคนถามว่าแม่มุ้ยไม่กินหอยเหรอคะทำไมแม่มุ้ยไม่ทำคลิปหอยลงมามั่งเลย แม่จะบอกว่าหอยอ่ะจะต้องมากินที่ชายทะเลแบบนี้เลยถ้าแม่ทำคลิปเป็นแบบว่าหอยแครงอย่างเงี้ย เล็บแม่ก็เป็นสภาพเนี้ยค่ะ
ไหน
สั้นๆกุดๆเนี้ยค่ะแกะไม่ได้ค่ะ วันนี้แม่ได้ถือโอกาสมานี่เลย
จริงด้วย
นี่อุ้ย
อุ้ย
ขอโทษครับพี่คุณมีหอยนะคะ
อะไร
เราก็จะมาตักน้ำจิ้ม ราดนะคะนี่ พริกเผาค่ะ นี่
ไปเลยป่ะ
หวานมาก ต้องกินกับนี่
แม่บอกว่าอะไร
แม่บอกว่าอร่อยใช่ไหมคะ
แม่
ครับ โอเค อร่อยมากเลยนะคะ
นั่งปลาแข็งมากเลย
อุ้ยมีเหรอ
จริงไม่ใช่กินผักไปโคตรแข็ง
เอาออกนะลูกนะนี่เรามาชิม ปลาบ้างนะคะ วันนี้แม่มุ้ยมากับคุณปูป๊าป๊าเฟิร์สแล้วก็อาฟุกนะคะน้องคุณน้องชินวันนี้มานั่งทานข้าวกันที่ชายทะเลวันนี้เราไปดูหนังของพี่แจ๊ดมาเรื่องอะไรนะบ๊าไม่รู้ชื่อเรื่อง
อะไรนะ Thailand Only
Thailand Only แม่ไม่รู้ชื่อเรื่องเหรอ
พอได้หัวเราะดีนะ
หนังเขาโอเคนะ มีข้อคิด
คนกินหัวเราะแค่ครั้งเดียว
อืม
มันก็หัวเราะ
จะท้องจะเสียไหมเนี่ย
ตอนนี้มันถุยอ่ะ
ป๊าเพิ่งท้องไม่ดี เป็นหอยหวานนะคะนี่ที่เขาเผาที่เขาย่างเมื่อกี้อุ้ยที่เขาย่างเมื่อกี้นะคะอันนี้เป็นแกงส้มไข่ปลาริวกิวค่ะโอ้ น่าอร่อยมากเลยโอเคเดี๋ยวกินกันเลยค่ะ นี่อาจจะกดพักหลายรอบหน่อยเพราะว่าแม่ต้องรออาหารออกมาทีละอย่างไม่ได้ตั้งกล้องค้างไว้เนาะ แล้วก็กินข้าวกัน
แม่ข้าว
ทานข้าวด้วยกันค่ะสวั
แม่ข้าวคุณจะหมดหรอ
เด็กๆกินเยอะๆนะครับ
สดีเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็เพื่อนๆในไทยด้วย วันนี้มากินข้าวด้วยกันค่ะ
โอ้หอยร้อนๆเลย
วันนี้มากินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ กินข้าวที่ชายทะเลกัน ข้างข้างตรงนี้นะคะเป็นทะเลนะคะ ถ้าน้ำขึ้นอ่ะน้ำทะเลสูงมากเลยนะคะ
แม่ปอเหลือ
เอาไปอีกไหมครับ จริงๆเด็กๆมีปูด้วยนะคะปูนึ่งเป็นเนื้อเลยค่ะแม่สั่งปูนึ่งเป็นเนื้อให้เลยแต่ว่าน่าจะยังไม่เสร็จ
ไหน
เป็นเนื้อปู รอปูด้วยนะลูกอย่าเพิ่งอิ่มนะหนูสั่งปูอยู่ นะครับรอปูด้วย นี่อันนี้เป็นไข่ปลาริวกิวที่แม่บอกไปเมื่อกี้เดี๋ยวแม่จะตักให้ดู
ค่ะ
ครับ
ไม่อร่อย
ครับไข่ปลาริวกิวจะเป็นไข่ปลาเม็ดสีส้มๆนะคะแบบนี้
มันก็สีเขียว
รสชาติ มันๆค่ะ แล้วก็ตัดกับแกงส้มได้ดีมากๆเลย อร่อยมากค่ะ อร่อย
โอเค
แต่แม่จะ
อันนี้อย่าพอ แต่บอลต้องกินปู
ใช่ต้องกินปูเขาบอกเราต้องรอปู
อะไรนะ
อืม
ดู
ร้อนมากพ่อ
ร้อนร้อน
โอ้ แม่แล้วพรุ่งนี้กินอะไรอ่ะ
หืม
พรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยคิดแล้วมั้ย พี่คุณถามพรุ่งนี้กินอะไร
อยากรู้
แม่นึกไม่ออกอันนี้เป็นหอยหวาน
เดี๋ยวปอง
ฮะ
เดี๋ยวออง
พรุ่งนี้ยายปอง นี่หอยหวาน
อันนี้มีงาน
อืม หวานมาก
งานนี้ไหน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ยอดมะพร้าว
อันนี้เป็นยอดมะพร้าวนะคะตัวนี้ไม่ใช่หน่อไม้นะคะมันแกงส้ม
มีไม้จิ้มฟันนะปุ๊บแล้วมาจิ้มหอย
ไปแกงส้ม
หน่อย
ไข่ปลาริวกิวใส่ยอดมะพร้าว ที่แม่กินอยู่เนี่ยเป็นยอดมะพร้าว
แม่เพิ่งกินแล้ว
รอปูด้วยไหมที่คุณกินปลาเยอะนี่เป็นยอดมะพร้าวอ่อนๆ โอ้ คนที่มาเมืองทะเลลองสั่งแกงส้มยอดมะพร้าวไข่ปลาริวกิวนะคะจะให้ รสชาติแบบ มันเหมือนน้ำทะเลนะคะแต่ว่า อร่อยมากกว่า อร่อยมากกว่าน้ำทะเล มันจะมัน
เอาเบียร์
ร้านอาหารไปทะเลก็จะเริ่มเปิดประมาณ เวลา5 โมงค่ะ5 โมงปิดประมาณ
4 ทุ่ม
4 ทุ่มนะประมาณ4 ทุ่มคนประจวบจะเป็นเมืองที่
ถ้ามาเที่ยวนี่ก็ทานได้
ค่ะทานได้แต่จริงๆแล้วแม่มีหลายร้านแนะนำนะ
คือเส้นทะเลเนี่ย มีเยอะมาก แวะได้เลย
มันจะมีร้านอาหารแบบทะเลอร่อยๆแล้วก็มีร้านที่กุ้งปูสดๆที่แม่พาไปกินรอบนั้นเป็น
ใช่
สสิการปูม้านั่นคือเราสามารถไปชี้เป็นชี้ตายเหมือนกับว่าเราสามารถเลือกปูได้เลยว่าจะเอาโลเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แล้วก็ปูอยู่ในกระชังแบบว่าบ่อค่ะ สดๆเลย
ไม่ได้
อร่อยนะปานะแต่อันนั้นคือปูแม่ให้ปูเขาสด ที่นี่ก็คือเขาจะรับมาอีกทีนึง
ปากไม่หมด
ครับ
อยากเดินป่า
ยัง ดูที่ก่อน
ดูเนื้อปูให้น้องด้วยนะลูกนะพี่สั่งเนื้อปูไปขอบคุณครับ
ต้นหอยอะไร
ลองชิมไหมลองชิมไหม ลองชิมได้
ก็ได้
ลองไหมคะ
เบียร์มา
ลองไหมคะ ร้อนค่ะ อ่ะลองค่อยๆตัดตรงนี้นะเกลือนี้เกลือนี้อย่ากินตรงปลายๆมันนะปลายๆมันเป็นเปลือก
นี่เหรอ
ใช่
หอยอะไร
ของแม่ ห้อง หอย
อะไร
หอยอ่ะ
ไม่กินแล้วเหรอ
อยากกินหอยอ่ะ นี่เดี๋ยวแม่แอบครับกินยำเอาพวกหน่อย
ไม่กินแล้วเหรอ
กินตรงนี้มันค่ะ ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ค่ะใช่ นี่เนื้อปลายำ เนื้อปลายำ รสชาติแบบว่าคนไทยค่ะ ไม่เผ็ดไม่เค็มสามรสหวานเปรี้ยวๆอร่อยไหม
ขมๆนิด
ขมเพราะว่ามันเป็นกลิ่นไม่ไหม้มั้ง
ๆ
เดี๋ยวเรามารอ ปูนึ่งกันนะคะ เป็นเนื้อปูที่นึ่งแล้ว แทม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 แท
ปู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 
ม ปูค่ะ อันนี้เป็นเนื้อปูที่นึ่งแล้วโอ้แล้วก็แกะแล้วเป็นเนื้อเลยนะคะ
วางไม่
พี่คุณพี่คุณหยิบไปเร็วให้น้องหยิบ ตักให้พี่คุณใส่จานเลยดีกว่า นี่อันนี้เป็นเนื้อปูเลยนะคะ นี่เลยอ่ะ อันนี้กินสั่งนะต้องให้กินตรงนี้นะ โอเคกินเลยครับ เดี๋ยวคุณแม่แอบขโมยกินที่ จิ้มซีฟู้ด
น่าจะแอบขโมยน้ำปลา
ตรงนี้มันก็เค็มแล้วลูก
บอกเค็มเลย
เดี๋ยวแม่ขอพี่เขาให้ เด็กๆกินติด
อร่อยมาก
เหมือนแม่ติดรสเค็มนิด
แม่กินน้ำปลาด้วย
ๆได้เดี๋ยวแม่ผักขอให้
ร้อน
พี่คะ หนูจะขอซีอิ๊วเขา
อร่อย
ขอซีอิ๊วถ้วยหนึ่งค่ะซีอิ๊วหวานถ้วยหนึ่ง
แม็กกี้
ซีอิ๊วแม็กกี้อะค่ะ
เหรอครับกรอบแม็กกี้หมู
ขอถ้วยหนึ่ง
ซีอิ๊วหวานเขาไม่เข้าใจ
หอยนางรม
ไข่ปลามีไหม ไม่โดนไข่ปลาเลย
ไม่รู้ไปเมื่อกี้
ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่มันไปส่งโรงแรม แพงด้วย
บกบก อืม อืม อืม
เหรอ
อ๋อ
อืม โคตรดี
มาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ระวังนะ
ไปมือหนูเลย
ขอบคุณครับผม
อะไรอ่ะ
เราจะจิ้มกับปู
เราจิ้มได้ไง
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่บอกได้มาให้เผื่อ
อืม
ได้ค่ะ ถ้วยเดียวก็พอแล้ว
เอาถ้วย
ไม่เป็นไรอันนั้นถ้วยว่างอยู่ไหมคะ โอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้น้องแบ่งกัน
เออว่ะ
แม่เอาไว้ไหน
วางไว้ตรงนี้โอเค
อืม
เป็นเนื้อปูแมคโครเลยนะ
อืมเขามีไหมพ่อเป็นฟิตๆเงี้ย
นี่ เนื้อปูเนื้อปลาสำเร็จนี่ไม่ต้องทำก็ดูเลยว่าขนาดมันจะเท่ากันหมด
อืม เราจะแกะเสือทางนี้แล้วพ่อเนาะ
แล้วไข่ปูล่ะ
อืม ไม่ชอบมันน่าไข่ปู
แม่จะกินไข่ปูทอดไง
กินได้เลยค่ะ
ทำไมเปลือกปูเยอะจัง แล้วไข่ปูอร่อย
อัดดูป่ะ
อัดอยู่ค่ะ
มีเหลืออะไรไหม หอยตลับ
มีหอยตลับ
กลับไปหอยของพ่อ
หอยตลับผัดชากับ ค่อยๆกินไม่ได้รีบ
เออไป
แม่ครับอีกแล้ว
หอยตลับไม่มีแล้ว
มุ้ยขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะวันนี้มุ้ยขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย